อ้าวมาอีกหนึ่งนักแสดงแต่ว่าฝั่งเอเชียที่โอ้โหบอกเลยว่าเล่นบทไหนก็ปังทุกบทจริงๆนะครับตอนนี้เขากลับมาสู่จอแก้วอีกครั้งหนึ่งกับคิมซูฮยอนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปอัปเดตกับเรื่องราวของซีรีส์ใหม่นี้กันหน่อยครับ เรียกว่ากลับมาแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาต้องปังแน่นอนนะครับสำหรับคิมซูฮยอนนะครับพระเอกฉายานายต่างดาวนะแห่งแดนกิมจิเกาหลีใต้ล่าสุดนะครับคืนจอแก้วกับซีรีส์ออนไลน์ครับเรื่อง One Ordinary Day นะครับในบทบาทของนักศึกษาหนุ่มอนาคตไกลที่ชีวิตต้องพลิกคว่ำขมำหงายนะครับหลังจากตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมจนต้องเข้าไปนอนคุกนะครับแล้วก็ความหวังเดียวนะครับที่ช่วยให้มีโอกาสรอดเนี่ยก็คือทนายความที่คะแนนสอบแทบจะไม่ผ่านเกณฑ์นะครับซึ่งสวมบทโดยชาซึงวอนพระเอกเจ้าบทบาทรุ่นใหญ่นั่นเองครับ อย่างที่แจ้งกันไปนะครับว่าผลงานนี้ดัดแปลงมาจากซีรีส์สืบสวนสอบสวนเรื่องดังนะครับจากแดนผู้ดีอังกฤษนะครับอย่าง Criminal Justice นะครับแถมงานนี้นะครับเป็นการปะทะกันครั้งแรกครับของคิมซูฮยอนและก็ชาซึงวอนด้วยก็เลยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ และอย่างหนึ่งครับที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะก็คือค่าเหนื่อยฮะโอ้โหอย่างที่ทราบกันดีนะฮะว่าคิมซูฮยอนนี่โอ้โหแต่เรื่องนี้รับไปเต็มๆนะฮะเรื่องนี้เขาว่ากันว่านะรับไปเหนาะๆตอนละห้าร้อยล้านวอนนะครับหรือกว่า สิบสี่ ล้านบาทนะครับเยอะกว่าที่เคยได้จากซีรีส์ It's Okay to Not Be Okay สองจุดห้า เท่าโดยเดิมนั้นเขาก็ครองแชมป์พระเอกค่าตัวต่อต่อตอนต่อซีรีส์เนี่ยที่มันสูงอยู่แล้วนะครับตอนนี้ตัวเลขค่าเหนื่อยก็เลย double ทะลุสถิติของตัวเองเข้าไปอีกนะครับรวมแปดตอนนะฮะรับไปเบาๆครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบสองล้านบาทนะ ไม่รวมค่าลิขสิทธิ์หรือว่าพรีเซนเตอร์โฆษณาอื่นๆนะครับที่ยาวหางว่าวแน่นอนนะครับผลงานเรื่องนี้เริ่มจะลงจอทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะครับตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับ โอ้โห
คือนั้นต่อเรื่องเดียวนะ
ต่อหนึ่งเรื่องนะฮะ
แล้วก็ไอ้ที่ตอบบอกตอนแรกคือต่อตอน
ต่อตอนด้วย
บวกกันแล้วก็หนึ่งเรื่องรับไปหนึ่งร้อยล้านบาทอู้ตายแล้ว
สบายสบายนี่ยังไม่รวมอย่างที่บอกอ่าเรื่องของสิทธิ์ลิขสิทธิ์อื่นๆนะฮะไปฉายซ้ำมีเรื่องของค่าโฆษณาค่าพรีเซนเตอร์อีก
ค่ะ พรีเซนเตอร์ต่างๆเนาะ
โอ้
อืม
โหก็ถามว่าเพราะอะไรทำไมถึงวงการเขาถึงมี budget ขนาดนี้เพราะว่าเขาทุ่มเทแล้วก็จริงจังไง
จริงนักแสดงของเขาแต่ละคนนี่รายละเอียดดีมากเลยอะแม้กระทั่งเด็กเล็กๆเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เขาแหละเนาะ
อืม ใช่ ใช่ครับ